Kabal All About Head.
ใหม่เลซาชา Power 4 พลังลม Ionic Tourmaline จัดแต่งผมได้ทุกทรง ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง ยินดีที่ได้รู้จักเลซาชา Power 4 ทำได้คุณก็ทำได้ค่ะ
Trend Touching.
ใหม่เลซาชา Power 4 พลังลม Ionic Tourmaline จัดแต่งผมได้ทุกทรง ง่ายๆ ด้วยตัวคุณเอง ยินดีที่ได้รู้จักเลซาชา Power 4 หนูนาทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ
This is the up mix. Say not the gimmicks or the tricks. Original breakbeat culture we represent inside the future. Mash up!
Aha, rocking a razor necklace. In any
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมท็อปณเศรษฐ์กับรายการกบาล All About Head หลากหลายเรื่องราวที่อยู่ในหัวที่เราอยากให้คุณรู้ และคุณเองก็อยากจะรู้นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาอัปเดตเทรนด์ต่างๆนะครับที่สำคัญตอนนี้ขอเอาใจคนที่รักกีฬากันหน่อยดีกว่า โดยเฉพาะกีฬา wakeboard ครับ
Serve 'em this ill, this still will kill with an unbuilt dumb dumb slug slung from a lame lung. Stay stunned, sound man and bystanders try higher standards.
ช่วงนี้นะฮะหนุ่มๆสาวๆเนี่ยก็มาสนใจใส่ใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นนะครับดังนั้นมักจะหากิจกรรมหรือกีฬาเนี่ยมาเล่นกันใหม่ๆใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งกีฬาที่ฮิตอยู่ในเมืองไทยมานานแล้วล่ะแต่นี่เขาเปิดใหม่เมื่อไม่กี่ปีนี้เองนะครับสาวๆรุ่นใหม่หรือหนุ่มๆเนี่ยก็เลยมาให้กันบ่อยมากขึ้น ผมเลยจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกีฬานี้ครับกีฬา wakeboard ซึ่งมันหนึ่งในกีฬานะฮะที่ให้ความแข็งแรงกับร่างกายของคุณนะครับในขณะเดียวกันให้ความสุขด้วย เพราะบางกีฬาเนี่ยมันอาจจะเล่นแล้วมันก็เบื่อแล้วมันก็เหงาใช่ไหมแต่กีฬาเนี่ยมั่นใจเลยครับว่าเล่นแล้วสดชื่นอย่างแน่นอน และแน่นอนนะครับรายการกบาลจะพาคุณมารู้จักกับกีฬา wakeboard มากยิ่งขึ้นในสัปดาห์นี้ครับ หลายคนอาจจะคิดว่ากีฬา wakeboard เนี่ยเป็นกีฬาที่เล่นเอาไว้มันๆขำๆกับเพื่อนๆไม่เฉยๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยกีฬานี้มีประโยชน์มากนะฮะผมเป็นคนหนึ่งนะฮะที่เคยมาหลงใหลแล้วก็รักกีฬานี้มากๆนะฮะกีฬา wakeboard เพราะว่าเป็นกีฬาที่ให้ความสดชื่นเวลาคุณเล่น และที่สำคัญนะครับให้กล้ามเนื้อกับคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเพราะในขณะที่คุณเล่นอยู่เนี่ยมันให้ความมันสนุกจนลืมมันไปเลยครับอีกอย่างหนึ่งนะฮะคือให้สมาธิและให้ challenge ตั้งเป้ากับคุณด้วยนะฮะว่าวันนี้คุณอยากจะเล่นท่านี้แล้วคุณจะได้หรือเปล่า มันเป็นการเอาชนะตัวเองนะครับซึ่งถ้าคุณกลับบ้านไปเนี่ยแล้วคุณทำได้ มันจะทำให้คุณเนี่ยยิ้มกลับบ้านตลอดทางเลยครับ และนี่คือเสน่ห์ที่สำคัญของกีฬา wakeboard ครับ ในช่วง Trend Touching ในวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับกูรูในวงการ wakeboard นะครับและเขาคนนี้เป็นผู้ที่ทำให้ผมหลงรักกับกีฬา wakeboard ด้วย แน่นอนนะฮะเขานี้อยู่ในวงการนี้มามากกว่า 10 ปีแล้วนะครับได้ถ้วยมานับไม่ถ้วนตั้งแต่เด็กเลย และตอนนี้นะครับด้วยความรักและ passion ของเขาจึงทำให้เกิดที่นี่ขึ้นมานะครับนี่คือไทย Wake Park ไปรู้จักตัวตนที่แท้จริงเขาเลยดีกว่านะครับกับคุณอ้ำครับ
Read my lips, read my lips, read my lips, read my lips.
อ้ำครับ สวัสดีครับ
ครับ
ถ้าพูดถึงกีฬา wakeboard เพื่อสุขภาพเนี่ยมันมีเสน่ห์หรือมีจุดเด่นยังไงบ้างฮะกับกีฬา wakeboard
จริงๆเสน่ห์ของมันก็คือจริงๆมันเป็นกีฬาที่ออกกำลังได้กำลังสูง
Things get harder, the economy slipping and hard
จุดเด่นของมันคือการผมว่าเป็นทางน้ำ ซึ่งแบบบ้านเราบางทีร้อนๆมาอย่างเงี้ยเรามาเล่นกีฬาทางน้ำมันรู้สึกสดชื่นนะครับ ก็เลยผมว่า คนที่ชอบเพราะตรงนี้ด้วยครับ
แต่ถ้าว่าไปแล้วเนี่ยกีฬาทางน้ำเนี่ยน่าจะเป็นกีฬาที่เหมาะกับประเทศไทยโซนร้อนอย่างเรา
กีฬานี้เหมาะกับบ้านเราแต่ว่าพื้นฐานกีฬา wakeboard มันก็มาจากต่างประเทศที่ซึ่งเขาเล่นมาตั้งแต่สมัยโอ้นานมากแล้วอะไรเงี้ยครับ
พูดถึงตัวอ้ำหน่อยดีกว่าว่าจริงๆย้อนกลับไปเนี่ยอ้ำมีตำแหน่งอะไรบ้างนะตอนเด็กสุดที่เป็นแชมป์โลกนั่นอายุเท่าไหร่นะ
อายุ 16 ครับอายุ 16 ตอนนั้นตอนแข่งครั้งแรกแล้วไปแข่งที่อเมริกาเป็นตัวเคเบิลอย่างเงี้ยครับไม่ได้หวังอะไรครับบังเอิญ ได้แชมป์กลับมาอะไรเงี้ยในรุ่น junior men ครับตอนนั้นรุ่นอายุ 16
Now it's time to get down like I was the soul father. Speaking with the energy, vibe and the soul power.
พูดถึงกีฬานี้บ้างดีกว่าว่าจริงๆเนี่ยอย่างที่อ้ำบอกว่าอ้ำเนี่ยเล่นแต่เด็ก แต่ตอนนั้นเนี่ยเราเป็นนักกีฬาเราเป็นคนที่ชอบเล่นเฉยๆจนกระทั่งตอนนี้เนี่ยเป็นธุรกิจของเราแล้วที่นี่สนามที่ว่าเป็นอันดับโลกก็เป็นสนามของเราด้วย
ครับ
รู้สึกไงบ้างครับแล้วทำไมถึงนำสิ่งนี้มาเป็นธุรกิจของเราอะฮะ
จริงๆมันต่างมันก็เริ่มจากความชอบของผมที่เล่นมาแล้วอะไรเงี้ยครับแล้วพอเล่นไปเล่นมาแล้ว เดี๋ยวนี้กีฬามันพัฒนาไปเยอะครับเปลี่ยนรูปแบบของตัวทั้งตัวระบบทั้งตัวการเล่นมันเปลี่ยนไปเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยแล้วบ้านเราก่อนหน้านี้มันก็ไม่มีที่แบบมันเปลี่ยนมาเป็นแบบสมัยใหม่อย่างเงี้ยแล้วบังเอิญเราไปมาเราบังเอิญมีโอกาสครับก็เลยมีที่อยู่ตรงนี้ก็เลยได้ทำขึ้นมาก็เลยทำให้เป็นแบบ ทันสมัยเหมือนตอนนี้
โอ้โหแต่ว่าตอนนี้ธุรกิจเรารู้สึกว่าดูจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะ
ก็ ไปเรื่อยๆครับ
จากตอนนี้ที่นี่คือสนามแรกนี่คือบึงแรกของเรา
ครับ ครับ
ถัดมาแล้วเห็นว่ามีโรงแรม
ครับ
แล้วตอนนี้กำลังขุดอีก2บ่อ
ครับตรงนั้นก็จะเป็นตัวใหม่ที่ ใช้สำหรับ beginner โดยเฉพาะตอนนี้ผมทำ2ตัวตัวหนึ่งสำหรับ beginner โดยเฉพาะกับอีกตัวหนึ่งของโปร
ไม่รู้ใครสังเกตหรือเปล่านะว่าน้ำข้างหลังเนี่ยเราจะดูแบบเป็นสีสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
มีเทคนิคอะไรหรือเปล่าฮะนี่ใส่คลอรีนหรือเป็นสระว่ายน้ำอะไรหรือเปล่า
ไม่ได้ใส่ครับอันนี้ที่จริงโชคดีครับโชคดีที่มันเป็นดินชนิดของดิน ที่เหมือนกับคล้ายๆกับดินในนาอย่างเงี้ยครับที่พอน้ำเข้ามาเสร็จมันทำปฏิกิริยาธรรมชาติของเขามันกลายใสของมันเองครับ
แล้วมันก็มีปลาอยู่จริงแล้วเราก็เห็นเขาว่ายด้วยเพราะน้ำมันมองทะลุลงไปถึงข้างล่างเลยมาพูดถึงเรื่องแฟชั่นกันบ้างดีกว่าเวลาเราเล่น wakeboard เนี่ยครับสังเกตว่ามันต้องมีแบบสีสันเจ็บๆทุกอย่างเลยอ่ะจริงๆแฟชั่นของ
ครับ
wakeboard เนี่ยมันมีอะไรบ้างฮะหลักๆ
มันก็คล้ายๆกับกีฬา extreme หรือแบบสปอร์ตแบบสเก็ตหน่อยอะไรเงี้ย
แฟชั่นเนี่ยมันจะมี2อย่างด้วยกันเพราะที่นี่เนี่ยเล่นได้ทั้ง wakeboard กับ wakeskate
ครับ
ซึ่งถ้าเป็น wakeskate มันก็ต้องใส่เป็นเสื้อตัวใหญ่หรือเปล่าหรือไง
wakeskate ก็เอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ครับเดี๋ยวนี้จะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ตัวเล็กลง
จริงเหรอเป็นยังไงอะ
เดี๋ยวนี้เด็กเล่นสเก็ตก็อาจจะมาเป็นเวฟ
แฟชั่น wakeskate มันเล็กลงและแฟชั่นของ wakeboard มันเล็กลงด้วยป่ะครับ
wakeboard ก็เล็กลงนะครับ สมัยก่อนก็อาจจะตัวใหญ่มากเลยสมัยนี้ไม่ครับแค่เข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบสั้นลง
ความยากง่ายของ wakeboard นี่มันคืออะไรบ้างครับอ้ำ
จริงๆมันก็ไม่ยากนะครับแต่ว่ามันก็แล้วแต่ว่าคนชอบกีฬาประเภทนี้หรือเปล่าว่าเป็นกีฬาที่ ผาดโผนนิดนึงหรือว่ามันต้องมีการล้มมีการอะไรอย่างเงี้ยถ้าคนชอบเขา ก็สามารถหัดเล่นได้ครับส่วนการ เล่นผมว่าไม่ยากครับวันสองวันก็สามารถเล่นได้ครับ
ท้ายที่สุดเสน่ห์ของกีฬานี้หลักๆมันคืออะไรครับอ้ำ
กีฬา
ที่ทำให้เรารักและหลงใหลอยากอยู่กับมันทุกวันอย่างเงี้ย
เพราะว่าสนุกท้าทายครับแล้วก็เล่นแล้วสบายเหมือนเป็นกีฬา extreme ที่เราสามารถทำท่าผาดโผนได้แต่ว่าถ้าเราตกหรือล้มอะไรเงี้ยมันล้มบนน้ำซึ่งมันก็เจ็บตัวน้อยกว่ากีฬาที่เราตีลังกาลงมาบนปูน <laughs> ใช่ไหมเรามีครูฝึกสอนให้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยสอนให้จนเราเป็นเลยเงี้ยครับไม่ต้องกังวลอะไรครับ
แล้วก็มาไม่ยากเลยนะครับอยู่ตรงลำลูกกาคลองหกนี่เอง
ครับ ครับหรือเข้าไปดูแผนที่ในเว็บไซต์ก็ได้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับอ้ำครับขอบคุณครับ
ครับ
และในช่วงนี้นะครับเรามาถามความคิดบุคคลทั่วไปกันดีกว่าว่าพวกเขาคิดว่ากีฬาเนี่ยคือแฟชั่นหรือเปล่าไปฟังความตอบที่น่าสนใจกันเลยดีกว่าครับ
ชอบแบดมินตันค่ะ เพราะว่าเหมือนได้เป็นการออกกำลังกายทุกส่วนแล้วก็ได้มีเขาเรียกว่าอะไรปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยได้ออกกีฬากับเพื่อนได้ทำกิจกรรมร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบเล่นฟุตบอลนะครับคือปกติเล่นฟุตบอลอยู่แล้ว ก็ได้ออกกำลังกายได้ทุกส่วนนะครับตั้งแต่หัวจรดเท้าเล่นกับ เพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
จะพวกฟุตบอลหรือว่า บาสเกตบอลอะไรประมาณนี้ครับเรียกได้ว่าแบบเพื่อนเห็นเพื่อนเล่นกันเราก็เลย ลองเล่นดูว่าแบบ สนุกไหมก็ดีครับ
มี wakeboard นี่นะครับ แล้วก็ฟุตบอลเทนนิสอะไรอย่างเงี้ยครับ เราชอบส่วนตัวด้วยบางทีเราดู รายการทีวีในทีวีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราชอบเราก็เลยศึกษาที่จะเล่นนะครับ
Wakeskate กับบาสเกตบอลครับ เล่นแล้วมันรู้สึกว่าได้ออกกำลังกายทุกส่วนของร่างกายอะครับ ก็แล้วแต่คนจะคิดนะครับสำหรับตัวผมเองผมว่าเล่นเพราะว่าให้ร่างกายแข็งแรงอะครับ
ก็ถือได้ว่าเป็นแฟชั่นนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่า เป็นกีฬาใหม่ๆที่แบบเพิ่งออกมาหรือแบบเพิ่งรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่ามีเพื่อนเล่นแล้วเพื่อนก็จะแนะนำให้เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบเอาไปเล่าให้คนอื่นฟังได้ว่าเออมีกีฬาประเภทนี้อยู่นะน่าสนใจนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไม่นะครับคือมันเป็นความชอบของแต่ละบุคคลว่าเขาจะอยากเล่นกีฬาประเภทไหนอะไรเงี้ย
ถ้าอย่างเพื่อนแนะนำแล้วมาเล่นก็อย่าง wakeboard นี้ก็อาจจะเรียกว่าเป็นแฟชั่นก็ได้ครับ
มันก็ส่วนหนึ่งอะครับ คือบางคนก็เล่นเป็นแฟชั่น แต่ในแฟชั่นอะมันก็คือให้ผลประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
กีฬาที่เล่นอยู่แล้วอย่างบาสหรือบอล ก็เล่นโดยความชอบส่วนตัวแต่ถ้าเป็น wakeboard อะไรอย่างนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเทรนด์หรือแฟชั่นมากกว่า
ก่อนอื่นก็คือเราดูกีฬาในทีวีก่อนแล้วเราเลือกที่เราชอบ แล้วเราก็ไปดูว่าเพื่อนเราเล่นด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ก็พอมันบวกครบกันหมดแล้วก็โอเค ถ้ากีฬานั้นมัน match หมดทุกอย่างเราก็เล่นครับ
ชอบของตัวเองครับพอดีเล่นสเก็ตบอร์ดมาก่อนแล้วก็เลยมาลองเล่น wakeboard ก็เลยชอบแล้วก็เลยเปลี่ยนมาเล่น wakeskate ก็สนุก
ก็น่าจะเลือกตามความชอบอะค่ะ เลือกตามที่เหมาะสมกับร่างกายของเราแล้วก็ ออกกำลังกายตามเพื่อนด้วยบางครั้งถ้าเพื่อนเล่นเราก็เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เป็นความชอบส่วนตัวก็ มีกีฬาอะไรใหม่ๆเราก็อยากลองอยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะก็น่าจะเป็นสุขภาพร่างกายของเราเองแล้วก็รวมไปถึงรูปร่าง ที่ดีขึ้นเห็นได้ชัดขึ้นค่ะ
ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติดอะไรเงี้ยครับ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
หนึ่งก็ความแข็งแรงแน่นอน แล้วก็สุขภาพดี แล้วผมเป็นคนแบบผอมๆด้วย ผมจะฝึกร่างกายบึกๆหน่อยครับ
สุขภาพครับผ่อนคลายอะไรเงี้ยครับ
ดีแน่นอนครับ เพราะว่าร่างกายแข็งแรงแล้วก็ มันจะ burn ไขมันออกไปจากตัวเราได้เยอะมาก
และในช่วง Fashion Insight นะครับผมขอเอาใจสาวๆกันหน่อยดีกว่าสำหรับสาวๆที่อยากจะเปลี่ยนลุคตัวเองให้กลายเป็นสาวทะมัดทะแมงดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ เพราะผมมีกูรูชื่อดังกับคุณสมศักดิ์ชลาชลที่จะมาอัปเดตเทรนด์ในช่วงนี้ครับ